สวัสดีครับผม FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งที่อยู่ประเทศไทยนะครับก็แต่งงานกับชาวเยอรมันแล้วก็ต้องการ ขอความช่วยเหลือเราโฆษณาไปว่าสำหรับคนไทยสำหรับประเทศไทยนะ
ค่ะ
ต่างประเทศเราไม่จ่ายให้นะสำหรับประเทศไทยเท่านั้นนะครับในจุดนี้ที่ สามีเสียชีวิตหรือว่าเกี่ยวกับมรดกเราจะช่วย support ให้ก่อนนะครับแป๊บเดียวมาเต็มเลยตอนนี้มาเต็มหลายหลายเจ้าเลยแล้วก็เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับบันทึกเพื่อให้สำหรับทนายความที่อยู่ต่างประเทศนะครับในเรื่องงานนี้นะครับสำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยเท่านั้นต่างประเทศจ่ายเองนะกันนะครับหรือจ้างเราก็ได้เนาะอันนี้เรา
ใช่ค่ะ
support ได้ก่อนนะเพราะว่าลูกค้าคนนี้ก็ไม่มีเงินจริงพอไม่มีเงินจึ๊บนะก็มาหาเราคุณชัยขอความกรุณาให้คุณชัยช่วยเหลือได้ไหมเพราะว่าสามีเสียชีวิตเราไม่มีเงินเลยก็ได้หรือเปล่าผมบอกโอเคได้นะครับเดี๋ยวเช็คเสียงแป๊บนึงเนาะ
ค่ะ
FC เนาะ
ค่ะ
หลายเจ้าเลยแล้วก็โอเคเช็คเสียงเรียบร้อยครับผมมากดไลค์กดแชร์ให้บริษัทคุณชัยไทยบราตุนครับคนไหนที่ติดตามบริษัทคุณชัยได้ความรู้นะครับคนเมคมาข้างล่างด้วยว่าเป็นไงติดตามเพจคุณชัยมาตั้งนานมีความรู้ไหมเป็นยังไงบ้างนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางเราทุกวันเราก็มีความรู้มาให้นะครับนะโอเค
ใช่ค่ะ
เนาะเรื่องนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบสอบถามลูกค้าของเราก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับ มา เดี๋ยวผมขออนุญาตไมโครโฟนแป๊บนึง
ได้ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมไลฟ์สดไม่ต้องบอกชื่อนามสกุล
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมถามมาผมถามคุณตอบนะ
ค่ะ
คุณแต่งงานกับสามีคุณประเทศไหนครับ
เยอรมันค่ะ
แต่งงานกันกี่ปีครับ
17 ปีค่ะ
17 ปีแต่งงานที่ไหนครับ
แต่งงานที่เยอรมันค่ะ
แล้วทำไมคุณมาอยู่ประเทศไทย
กลับมาคือสามีเกษียณแล้วก็ แกบอกว่าให้กลับมารอที่เมืองไทยเดี๋ยวแกจะมาเที่ยว
ครับ
แกจะมาเดือนมกรา
ครับ
ขอเวลาแกขายบ้านแกบอกแกขายบ้านก่อนเดี๋ยวแกจะมาอยู่เมืองไทยกันนัดกันไว้ว่า เดือนมกราแกจะมาใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวก็เราก็กลับไปพร้อมกัน
ครับ
คราวนี้แกมาป่วยกระทันหัน เดือนธันวาพอดี
ครับ
วันที่13 ธันวาแกเสีย
ครับ โอเค
ลูกสาวมาเที่ยวหา
ครับ
แล้วแกก็โทรมาอยู่โทรมาบอกว่าเนี่ยลูกสาวมาเที่ยวหานะเดี๋ยวฉันจะพากันไปกินข้าวนอกบ้าน
ครับ
เสร็จแล้วก็จะไปเดินเล่นทะเลแป๊บหนึ่ง
ครับ
คราวนี้พากันไปเดินทะเลกลับมาก็เป็นไข้ติดเชื้อโควิด
โอเค
แล้วเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
อยู่โรงพยาบาลแค่2 วันแกก็เสีย
ไม่ทราบว่าตายกันมากี่ปีแล้วครับคุณพี่ครับ
เดือนธันวาจะครบปีแล้วค่ะ
แล้วยังไม่ได้เดินเรื่องอะไรเลยเหรอเงินไม่ไหม้
ยังค่ะเพราะว่าลูกสาวแกสั่งไว้ว่าลูกสาวจะช่วยเหลือเรื่องกระดาษทุกอย่างเราก็รอรอรอว่าเขาจะส่งเอกสารมา ก็ยังไม่เห็นจะครบปีแล้วก็ยังไม่เห็น
โอเค
ยังไม่เห็นเอกสารอะไรเลยก็เลย
เดี๋ยว ครับว่ามาครับ
แบบนี้ก็ต้องหาทนายแล้วแบบนี้ก็เลยคิดอย่างนี้
แล้วได้
เมื่อก่อน
อันดับแรกต้องบอก
คิดว่าลูกสาวเขาจะช่วย
ก่อนนะ ผมเรียกคุณป้ากันนะคุณป้าผมไม่ใช่ทนายความผมเป็นเจ้าของบริษัทแล้วผมมีทีมงานทนายความที่อยู่ประเทศเยอรมนีประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ทีมงานผมที่จะเดินเรื่องให้คุณป้าเรามีทีมงานคนไทยด้วยที่อยู่ที่นั่นที่พูดภาษาไทยได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
บอกไว้ก่อนว่าเรื่องนี้ผมพูดว่าที่คุณป้าบอกว่าแต่งงานมา14 ปีแล้วใช่ไหม
17 ค่ะ
17 ปี17 ปี แต่งงานมา17 ปีนะครับผมเนาะ
ค่ะ
เขามีอะไรบ้างที่ต่างประเทศที่ประเทศเยอรมนี
ก็มีบ้านค่ะมีบ้าน
มีบ้าน เงินธนาคาร
มีบ้านให้คนเช่า มีบ้านหลังแต่งงานก็ มีอยู่สองหลังแต่เขาขายไปแล้วหลังหนึ่งที่เบอร์ลิน
ครับ
มันเป็นทาวน์เฮาส์มันเป็นบ้านให้คนเช่าอ่ะ
ครับ ครับ
13 Wohnung
โอ้13 โมงลุงใหญ่นะเดี๋ยวก่อนคุณป้าผมถามหน่อย
ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณป้าแต่งงานกับเขาเรียบร้อยแล้วไปอยู่เมืองไทยเนี่ย แล้วเมื่อสามีเสียชีวิตไปแล้วน่ะลูกสาวเขาบอกว่าไม่ต้องทำเดี๋ยวเขาเดินเรื่องให้ใช่ไหมครับผมแล้วตอนนี้ผ่านไปจะ1
ใช่ค่ะ
ปีละไม่เดินเรื่องเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่มีอะไรเลยเขียนไปเขาก็อ่านแต่เขาไม่ตอบ
คุณป้าฟังผมนะ คุณป้าฟังผมนะ
ค่ะ
ลูกสาวเขาต้องการทรัพย์สมบัติของพ่อเขา เขาไม่ต้องการให้คุณป้าติดต่อเขาเพื่อเขาจะขึ้นศาลที่ประเทศเยอรมันเป็นผู้รับมรดกผู้เดียว
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจผมไหมครับ
เข้าใจค่ะ
โอเค ใครให้เบอร์โทรมาป้า มาติดต่อผม
คุณพี่ทรัพย์ค่ะพี่ทรัพย์เซนกลาง
โอเคขอบคุณมากครับที่ส่งมาถามก่อนว่าคุณป้ามีเงินจ่ายผมไหมเอาตรงๆเลยหรือไม่
ค่ะ ยังไม่มีค่ะยังไม่มีอะไรเลย
คุณป้าต้องการให้เรา support ให้ก่อนคือว่าชำระเงินก่อนไหมมีสัญญาการงานให้
ค่ะ
เพราะว่าเราลงไปแล้วเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้เราลงไปแล้วว่าถ้าคนไทยสำหรับประเทศไทยนะ
ค่ะ
ไม่มีเงินที่จะเดินเรื่องเกี่ยวกับ เงินไม่ทางบริษัทเราจะจ่ายให้ก่อน
ค่ะ อ๋อค่ะ
สอง
ยินดี
ของคุณป้ามันไม่ใช่แค่ เกี่ยวกับ เงินไม่มันเกี่ยวกับมรดก เพราะฉะนั้นคุณป้าต้องขึ้นศาล แน่นอนมันก็ไม่พ้นใครมันต้องพ้นผมเนี่ยแหละถามว่าสามีคุณป้ามีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้างที่ประเทศไทย
มีค่ะ
มีอะไร
ก็มีที่นา33 ไร่
เดี๋ยวก่อนเป็นชื่อของเขาหรือเขามีรถไหมมีเงินธนาคารไหม
แกซื้อ ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาไม่มีอะไรคือเขาซื้อให้เฉยๆก็เป็นชื่อเราทั้งหมด
เอาเข้าใจเพราะไอ้ตัวนี้ลูกสาวเขาแต่ โอเคผมเข้าใจจุดนี้แล้วชื่อมีชื่ออะไรของเขามีธนาคารเขาเปิดธนาคารที่เมืองไทยไหม
ไม่ได้เปิดค่ะยังไม่ได้เปิดก็คุยกันไว้ว่าจะกลับมาเปิดธนาคารหลัง
ครับ
แกเกษียณนี่จะคุยกันไว้
ครับ โอเค
ว่าจะมาเปิด ธนาคารที่เมืองไทย
ครับ
จะมาอยู่ที่เมืองไทยก็ เวลาหน้าร้อนก็มาอยู่ที่เยอรมันเวลาหน้าหนาวก็มาอยู่เมืองไทย
ก็มาอยู่เมืองไทย ป้า
อ๋อ
ต้องบอกไว้ก่อนตอนนี้มันจะมี3อย่างตอนนี้2อย่างแน่นอนคือเงินแม่ไม้ที่เราต้องจ่ายให้ป้าก่อนเนาะ
คุยกันไว้
นะครับ2มรดก
ค่ะ
ที่ต่างประเทศอันนี้ก็เยอะเพราะอะไรเพราะเราต้องตรวจสอบว่าสามีคุณป้ามีอะไรบ้างคุณป้าไม่ทราบว่าที่ เอกสารมีอะไรบ้างจากของสามีที่ประเทศไทยตอนนี้มีอะไรบ้าง
มีแต่ อะไรบัตรไอ้นั่นเขาอะบัตร
พาสปอร์ต
พาสปอร์ตหรือไม่ก็
ที่อยู่ของเขามีไหมที่อยู่ของสามีมีไหม
ที่อยู่ก็อยู่ใน เอาวายอยู่ในใบ
เข้าใจแต่ป้ามีอะไรเอกสารของสามีบ้าง
ไม่มีค่ะมีแต่ก๊อปปี้ทั้งนั้นเลย
ตัวเนี้ยเดี๋ยวป้า add ไลน์ ID ผมมาได้ไหมเดี๋ยว ปลูกข้าวเป็นคนดูแลแล้วกันเรื่องนี้
ได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวปลูกข้าวน้องปลูกข้าวเป็นคนดูแลแอดมินแล้วก็ add ไลน์ ID มาให้หลานทำก็ได้จากนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับผม
ค่ะ
เมื่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยส่งมาให้ทางเราเดี๋ยวเราจะเดินเรื่องเกี่ยวกับเงินแม่ไม้ให้ โอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทรัพย์สินเงินทองด้วย เดี๋ยวทางบริษัทเราจะจ่ายให้ก่อนแล้วกันสำหรับประเทศไทยเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศไม่สำรองจ่าย เพราะผมรู้ว่าคนไทยไม่มีเงินเหมือนป้ามาหาผมเนี่ยป้าก็ไม่มีเงินที่จะสู้ศาลที่กันไม่มีเงินที่สู้เขาหรอกถูกต้องไหมป้า
โอเคค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
และป้าก็ไม่มีเงินที่จะไปขอเงินแม่ไม้ด้วยถ้าผมดูแล้วทุกอย่างเอกสารครบชัดเจน ผมก็มีสัญญาของเราสองคนที่เราต้องทำไม่มีใครโกงซึ่งกันและกันโอเคไหมป้า
โอเคค่ะ
เพื่อความสบายใจ
แต่ยังไม่มีใบตายนะคะยังไม่มี
ใบตายเราขอให้เองไม่จำเป็นครับทางเราทีมงานของเราจัดการให้ได้ไม่มีปัญหา
โอเคค่ะ โอเค
นะครับผม
ค่ะ
อยากถามว่าลูกสาวเขาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ลูกสาวเขาอายุ40 กว่าค่ะ
แล้วก็ตายไปแล้ว1 ปีเนี่ยลูกสาวเขาติดต่ออะไรไหมหรือไม่ติดต่อเลย
ไม่ติดต่อค่ะ
แล้วป้ากินอยู่ยังไงทุกวันนี้
ก็ทำนาค่ะหนูมีทำนาทำไร่ทำนาทำสวนนี่แหละ
โอเค
ก็กินอยู่
พออยู่พอกินใช่ไหมป้า
ก็หาไปกินไปนี่แหละค่ะเป็นหนี้บ้าง
มีอายุป้าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อายุ57ค่ะ
57
ค่ะ
โอเค โอเคป้าเอางี้ เดี๋ยวทางเราจะจัดการตัวนี้ให้
ค่ะ
และต่างประเทศด้วยนะครับผมต่างประเทศเอกสารที่ป้ามีถ่ายรูปมาให้หมดให้หลานน่ะให้หลานป้าลูกหลานของป้าถ่ายรูปมาให้หมดเลยนะส่งมาทางอีเมลของเราหรือส่งทางช่องทาง LINE ID ของเรา อันนี้เบอร์โทรป้าใช่ไหมมีไลน์ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะมีไลน์ค่ะ
มี เอาเบอร์นี้นะติดต่อเบอร์นี้เดี๋ยวเรา
ได้ค่ะ
add ไปนะจากนั้นป้าก็ส่ง
ค่ะ
ข้อมูลต่างๆเช่นเอกสารพาสปอร์ตถ่ายรูปมานะครับที่ป้ามีถ่ายมาให้หมดเลย
ค่ะ
เขามีคอมพิวเตอร์ไหมที่อยู่ที่บ้านป้าคอมพิวเตอร์เขา
ไม่มีไม่มีค่ะมีโทรศัพท์นี่แหละ
มือถือ
มีโทรศัพท์
ไม่ของสามีป้า
อ๋ออยู่ที่นู่นหมดเลยค่ะยังไม่ได้เอาอะไรมาสักอย่าง
อ๋อ โอเค ผมบอกตรงๆนะ
ค่ะ
ป้าโดนลูกสาวเขาหลอกอะตอนนี้
อืม
เพราะตามกฎหมายแล้วป้ามีสิทธิ์ ป้าเขาแต่งงานกี่ปี
17ค่ะ
17 ปีป้าอายุเกินป้ามีสิทธิ์ได้เงินแม่ม่ายต่อสามีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ป้าต้องได้จุดนี้แล้วทรัพย์สินเงินทองป้าบอกว่ามีบ้านด้วยนั่นคือจุดของลูกสาวที่ไม่ต้องการติดต่อกับป้า เพื่อไม่ให้ป้าได้รับสมบัติจากสามีป้าเงินแม่ม่ายเขาไม่ทำให้
อืม
มันไม่ใช่ปัญหาของเขาแต่นี่คือปัญหาของบริษัทเราที่ต้องช่วยสำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยเท่านั้นเราจะ
ค่ะ
จ่ายเงินให้ก่อน
ใช่ค่ะเราจะสำรองให้ก่อน
ค่ะ
สำรองให้จอด นะครับผมดูว่าป้าไม่มีเงินผมรู้สึกว่าคนไทยที่อยู่ประเทศไทยอ่ะมันเดือดร้อนมากกว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางบริษัทของเราช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ประเทศไทยเต็มที่ 100% คุณไม่มีเงิน
ขอบคุณค่ะ
ก็มาหาผมเหมือนป้าตอนนี้ก็ไม่มีเงิน
ใช่ค่ะ
ถามก่อนป้า ของเราน่ะห้ามโกหกงดเท็จนะครับวันนี้เป็นนี้พรุ่งนี้เป็นนี้ไม่เอานะ
ค่ะ ไม่เอาค่ะ
ผมไม่ชอบแล้วเรามีทีมงานทนายความบางครั้งลูกค้าของเราน่ะมาหาเราพูดโกหกงดเท็จไม่เอานะป้านะถ้าพูดความจริงนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพูดความจริงผมสามารถช่วยป้าได้แต่ถ้าป้าพูดโกหกผมพูดผ่านตัวนี้เลยว่าถ้าพูดโกหกผมช่วยไม่ได้นะครับผมบอกไปก่อนแต่ถ้าพูดป้าพูดบอกฉันพูดความจริงผมช่วยได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะพูดความจริงค่ะ
ป้าโอเคไหมตอนนี้ทางบริษัทรับช่วยแล้ว
ค่ะโอเคค่ะ
เนาะ
ยินดีค่ะ
ป้านะเดี๋ยวยังไงก็ปลุกข้าว
ค่ะ
แอดมินปลุกข้าวจะโทรหาป้าเบอร์นี้นะแล้วก็ add ไลน์ปลุกข้าวจะ
ค่ะ
add ไลน์เบอร์นี้ให้นะ
ค่ะ
ค่ะ
จากนั้นปุ๊บเนี่ยทางเราขอเอกสาร นะครับผมขอเอกสารให้แล้วก็ไปมรณะบัตรป้าก็ต้องใช้เนาะเราขอให้ด้วย
นี่
ค่ะ
ที่
มีอะไรมั่งนะคะ
ก็เอกสารที่ป้ามีตอนนี้ถ่ายรูปมาให้เราเดี๋ยวทางเราจะ
มีทุกอย่าง
add ไลน์เดี๋ยวปลุกข้าวแอดมินปลุกข้าวจะ add ไลน์ดีป้าไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นปุ๊บก็พอ add เรียบร้อยปุ๊บป้าก็ถ่ายรูปที่ป้ามีที่มีพาสปอร์ตต่างๆที่เขามีเอกสารถ่ายมาให้หมดเลย
ค่ะ
โอเคไหมเมื่อถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวทางเราจะส่งเอกสารที่ทางทีมงานทนายความที่อยู่ประเทศเยอรมันให้หนึ่งที่เราจะเรื่องให้ป้าฟังนะ
โอเคค่ะ
FC ฟังด้วย
ค่ะ
เกี่ยวกับเงินแม่ม่าย
ค่ะ
จ้ะ
นะครับสองนะครับก็คือเกี่ยวกับมรดกที่ประเทศเยอรมนีที่เขามีบ้านนั้นด้วย
มรดก
นะครับจะมีเงินธนาคารเอ้ยก็เป็นของป้าอะไรต่างๆก็เป็นของป้าด้วย50-50กับลูกสาวคนละครึ่งแต่ตอนนี้ลูกสาวเขาต้องการฮุบป้าแล้ว
อ่า อืม
ลูกสาวป้าเลี้ยงมาไหมลูกสาวป้าเคยดูแลเขามาไหมตอนที่อยู่ที่นั่น17 ปีอ่ะ
ไม่ได้ดูแลค่ะ
อืม
เขาไม่สนใจป้าหรอกเขาสนใจเงิน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคงานนี้เรารับป้า
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เราช่วยเหลือ นะป้านะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยว add ไลน์นี้ด้วย
ได้ค่ะ
แล้วก็ติดต่อช่องทางไลน์หาแกแล้วก็ ให้แกให้ป้าเข้าส่งเอกสารต่างๆให้เรา
ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสัญญาการงานสำหรับคนไทยนะเมื่อเราไลฟ์สดไปว่าสำหรับคนไทยปลูกข้าวว่าไงนะเมื่อวานไลฟ์สด
เมื่อวานเนี่ยที่เราคุยก็คือว่าเราให้ความช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยที่มีสามีชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทย
เท่านั้น หรือต่างประเทศได้แต่ต่างประเทศเราไม่ช่วย
ก่อน ใช่ ใช่ถ้าสำรองจ่ายเราจะสำรองจ่ายให้กับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยก่อนเท่านั้น
ใช่ถูกต้อง ต่างประเทศเราไม่ช่วยนะครับต่างประเทศเราก็ไม่สำรองจ่ายคุณจ่ายเงินมาเราทำงาน
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณไม่จ่ายเราก็ไม่ทำงานจบ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ประเทศไทยสำรองจ่ายให้ก่อนถ้าไม่มีเงินจริงก็เราจัดการให้หนึ่งโอ้ตอนนี้ใช้เงินเยอะนะเงินแม่ไม้
กับมรดก
มรดกใช้เงินเยอะนะ
แล้วก็ไม่มีใบมรณบัตรอีกด้วย
ใบมรณบัตรเราขอให้ด้วย
ค่ะ
แล้วส่งมาให้ประเทศไทยนะครับทุกอย่างเป็นเงินหมด
ค่ะ
FC ไม่ใช่ว่าของฟรีจะมีในโลกบางคนมาปุ๊บปั๊บอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมเข้าใจคนไทยนะผมเข้านะว่า คนไทยเนี่ยที่อยู่ประเทศไทยแต่งงานกับสามีแล้ว พอสามีเสียไปแล้วไม่สามารถเอาเงินออกจากธนาคารได้
ได้ใช่
ไม่สามารถเดินเรื่องให้ได้
ค่ะ
ไม่สามารถทำนู่นทำนี่บริษัทก็มีเลยมี ตัวนี้ออกมา
นโยบายนี้ค่ะ
นโยบายออกมาว่าเราช่วยเหลือคนไทยด้วยกันที่อยู่ประเทศไทยแต่ส่วนต่างประเทศนั้นก็คือต้องจ่ายเองเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องจ่ายค่ะเพราะว่า
ต้องจ่ายเอง
เขาอะค่ะน่าจะมีกำลังทรัพย์ที่จะ จ่ายได้แต่ว่าทางเราช่วยเหลืออยู่แล้วรับปรึกษาด้วยใช่ค่ะคุณชัยรับปรึกษาอยู่นะคะ
ครับ ครับก็ช่วยนะครับแต่ถ้าคุณไปหาหน่วยงานช่วยเหลือก็แล้วแต่คุณก็ไปได้แต่คนไทยที่นี่น่าสงสาร ไม่มีเงินจะสู้ เมื่อไม่มีเงินจะสู้ทางบริษัทก็ขอนะครับสู้ให้ด้วยกันสำรองจ่ายให้ด้วย
ค่ะ แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดเช่นคือการให้ข้อมูลที่เป็นจริงทั้งหมด
นะครับผม ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่ามาทำงานกับเราแล้วสักประมาณสัก8 เดือนแล้วไปมาไปมาเปลี่ยนคนไม่ได้เรามีสัญญาการงานหมดเลยนะครับมา
ไม่ทัน ใช่ค่ะ
รับคุณทุกอย่างหมดเลยนะครับอันนี้ต้องเข้าใจช่วยไหมเราช่วยนะดีไหมดีไหมดีสำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นโยบายนี้ดีมาก
ดีค่ะ
สำหรับคนไทยจริงๆนะถ้าเมียฝรั่งที่อยู่ประเทศไทยอยู่พัทยาหัวหินนะฟังนะครับผมอยู่พัทยาหัวหินอยู่ภูเก็ตเนี่ยแล้วอยู่เชียงใหม่ที่ดูภาคอีสานไม่มีเงินที่จะเดินเรื่องเงินไม่มากก็มาหาเราก่อน
ได้ค่ะ
เนาะโอเคขอบคุณมากครับ FC ท่านอ่ะ ภาษาเหนือมาครับผม
ขอขอบคุณทุกท่านตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับบริษัทคุณชัยไทยเบราตุง และก็ทีมงานนะคะ
ครับ
ฝากกดไลก์กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นต่อเนื่องไปยาวๆ นะเจ้า
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ